อันนี้ก็เป็นคำทั่วไปธรรมดา เป็น verb ทั่วไปกริยาก็จะเติม s ได้เลย นี่หรือคำนี้ก็เราก็จะเติม es แบบนี้
เอ๊ะ ch เราเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้เติม s หรือ es ถ้าเติม s แล้วมันผิดเราก็ให้นักเรียนแก้ได้ อ๋อ ยังไม่ใช่นะเพื่อนๆ ถูกไหมให้เพื่อนๆช่วยอ่ะถ้าไม่ถูกเราก็เปลี่ยนเป็น es แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนตัว y เป็นเนี่ยทับได้เลยก็เป็น flies แบบนี้แล้วเนี่ย สื่อนี้มันดีมากมันทำให้เข้าใจแล้วมัน
Hi.
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK Channel นะคะ ทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนกับการอัดคลิปทำสื่อนะคะ ทุกคนจากที่ทุกคนได้เห็นปกคลิปไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำสื่อทำมือของเรานะคะ การเติม s และ es ของคำกริยาหรือ verb นะคะทุกคนใน present simple tense นะคะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ grammar ใช่ไหม มันก็อาจจะยากนิดหนึ่ง เราก็จะทำสื่อเนี่ยให้เด็กเขาสนใจแล้วก็ให้เด็กเขามีความแบบว่าอยากเรียนมากขึ้นนะคะทุกคน แต่เป็นสื่อที่ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะแยะมากมาย บางทีการทำสื่อที่สนุกเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพง สามารถทำได้ง่าย ๆ และอุปกรณ์ที่เรามีนั้นก็หาได้ไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำสื่อออกมาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน
Hi.
โอเคฮะก่อนเลยนะ ตัวที่จะใส่คำศัพท์ของเรานะคะ เราใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ไส้แฟ้มเหมือนเดิมนะคะทุกคน อันต่อไปก็คือเป็นลังนี่เป็นลังของบริษัทหนังสือพวนะคะทุกคนเราก็ไปขอมา เราใช้ลังนี้นะคะทุกคนทำเป็นแท่นวางคำที่เติม s es แล้วก็ ies ก็คือเราเอามาติดกับลังสักครู่นี้นะคะทุกคนก็คือติดธรรมดาเลย มีแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะทุกคน
Hi.
นี่คือคำศัพท์ที่เราทำไว้ทั้งหมดนะคะทุกคน มันก็จะมีอยู่การเติม s และ es เนี่ยก็จะมีคร่าวๆประมาณ 3 วิธีแล้วกันนะคะเพื่อจำง่ายๆเนาะเราก็เตรียมคำศัพท์คร่าวๆที่เกี่ยวกับหัวข้อเอาไว้นะคะทุกคนคุณครูก็เตรียมคำศัพท์เอาไว้ใช่ไหมนี่เราก็จะเตรียมแท่นวาง แท่นวางก็คือเราใช้อันนี้เลย นี่นะคะทุกคน แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันวางได้ เราก็เลยเจาะตรงนี้นะฮะ แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งก็ตัดตรงนี้ออกเพื่อให้มันสอดเข้าไปในรูนี้ได้ เพื่อที่จะให้เป็นฐานตั้งนะทุกคน แบบนี้หรือทุกคนทำแบบอื่นก็ได้ ก็ตัดจากลังเมื่อกี้มานะคะทุกคน แล้วก็เจาะรูเพื่อให้มันทำไม เพื่อให้มันเสียบเข้าไปได้แบบนี้ เพราะว่าเราจะต้องถือสื่อไปใช่ไหม สื่อจะต้องสามารถใช้ได้เลย พอเสียบเข้าไปแล้วก็วางปุ๊บ แบบนี้ ก็คือวางแล้วใช้ได้เลยแบบนี้นะคะทุกคน เห็นไหม เป็นสื่อทำง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมทุกคน วางแบบนี้เลย แล้วเราก็วางสื่อตรงนี้ เดี๋ยววางให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่เห็นไหมคะทุกคน พอเราวางสื่อปุ๊บ ตรงนี้เป็นคำศัพท์ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาการเติม s หรือ es ของเราเนี่ย มาทับคำศัพท์ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำกัน โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างที่เราจะใช้ในการสอนไปเลยนะฮะทุกคน สมมุติว่าเราเนี่ยสอนไปแล้วนะฮะ สอนเด็กไปแล้วว่าวิธีเติม s กับ es ของคำกริยาหรือ verb เนี่ยใน present simple เนี่ยหลักการมันมีอย่างไร ตัวแรกก็คือเติม s ในคำกริยาทั่วไปนะทุกคน อย่างเช่นคำว่า come เห็นไหม ก็คือเป็นกริยาทั่วไปสามารถเติม s ได้เลย เราก็จะมีตัวนี้นะคะทุกคน มี s es แล้วก็ ies สำหรับตัวเปลี่ยนเป็นตัว y แล้วก็เริ่มที่ตัว s ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวให้เด็กๆมาทำ พอเด็กๆเห็นคำว่า come มันเป็นคำทั่วไปใช่ไหม เราก็เติมลงไปได้เลย เติม s แบบนี้ comes และมีคำไหนอีก cut แบบนี้สามารถเติม s ลงไปได้เลย ก็เป็น cuts cuts แบบนี้คำว่า drink เป็นคำกริยาทั่วไปที่เราเติม s เป็น drinks ได้เลย เด็กๆก็จะสามารถจำได้นะคะทุกคน มีอะไรอีก fill เติม s เห็นไหม มันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวขอปรับไม่ให้มันสะท้อน โอเค fills เติม s ได้เลยคำอะไรอีกคำว่า eat eat ที่แปลว่ากินก็เติม s ได้เลยคำว่า swim อ่ะ swim ก็เป็นเติม s แบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน
Hi.
ทีนี้เราจะมาพูดถึงการเติม es นะคะทุกคน การเติม es ของ verb หรือคำกริยานะคะทุกคน ก็ลงท้ายด้วย s sh ch x o แล้วก็ z นะคะทุกคน ถ้ามาลงท้ายด้วยตัวเมื่อสักครู่นี้เราจะเติม es กัน มาดูคำศัพท์ของเราที่เราจะเติมเป็นตัวอย่างให้ดูนะทุกคน สมมติเราเรียนไปแล้วใช่ไหม ลงท้ายด้วย ch แล้วก็มีตัวล่อมาถือให้นักเรียนดูเติม s หรือ es เพราะเราบอกกฎไปแล้วใช่ไหม ch กับ sh ต้องเติมอะไร Es นะฮะทุกคนเราสามารถเติมเข้าไปแบบนี้ พอเติม es ปุ๊บแล้วก็ออกเสียงเพิ่มอีกหนึ่งพยางค์ก็เป็น catches แบบนี้ แล้วเราก็ถือไว้ให้นักเรียนได้เติม สุ่มให้นักเรียนมาตอบทีละอันก็ได้ มี ch แล้วมีอะไรอีก kiss ลงท้ายด้วย s ให้เติมอะไร s หรือ es ก็เป็นเติม es นะฮะ ลงท้ายด้วย s ก็เป็น kisses แบบนี้ มีอะไรอีก ขอยกตัวอย่างอีกหน่อย miss แปลว่าคิดถึงใช่ไหมลงท้ายด้วย s เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย เติมอะไร es แบบนี้นะคะทุกคน เติม es เนาะ เอ๊ะ ch เราเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้เติม s หรือ es ถ้าเติม s แล้วมันผิดเดี๋ยวเราก็ให้นักเรียนแก้ได้ อ๋อ ยังไม่ใช่นะเพื่อนๆ ถูกไหมให้เพื่อนๆช่วยอ่ะ ถ้าไม่ถูกเราก็เปลี่ยนเป็น es แบบนี้ ก็จะเป็น teaches แบบนี้ ถ้ามันลงท้ายด้วย sh แบบนี้ เติมอะไร เติม es ด้านหลังแบบนี้ washes wash it ลงท้ายด้วย z หรือตัว z นะฮะทุกคนเติม s หรือ es ให้เติม es ด้านหลังเป็น buzzes ก็คือมันเป็นเสียงหึ่งๆนะฮะ buzzes มันเสียงของผึ้งอะไรแบบนี้ ลงท้ายด้วยตัว x คำว่า fix ที่แปลว่าซ่อมใช่ไหม ลงท้ายด้วย x ต้องเติม s หรือ es เติม es แบบนี้เป็น fixes แบบนี้ ง่ายไหมฮะ พอเด็กๆได้ทำสื่อแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะง่ายมากขึ้นเลยนะทุกคน หมดยัง อ่ะ มีตัว x mix ที่แปลว่าผสม เติม s หรือ es เติม es ลงไปเป็น mixes แบบนี้ ตัว o ตัว o go เติม s หรือ s เติม s ได้ไหม goes ไม่ได้ เพราะว่ามันลงท้ายด้วยตัวอะไร ตัว o เราต้องเติม es เป็น goes แบบนี้นะคะทุกคนอ๋อมีเทคนิคการจำง่ายๆ พอเด็กๆจำได้แล้ว ให้เด็กทำกิจกรรมแบบนี้นะคะทุกคนแล้วมันก็จะช่วยเพิ่มให้ช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถจำแบบจำได้ง่ายขึ้นและจำคำศัพท์ได้เพิ่มมากขึ้นแล้วรู้ว่าต้องเติมอะไร s หรือ s แบบนี้นะคะทุกคน
Hi.
ทีนี้ในกรณีที่มันลงท้ายด้วย y เราจะแบ่งเป็น 2 อันนะฮะ ลงท้ายด้วย y ถ้าหน้าตัว y หน้าตัว y คือตัวนี้ เช่นตัว u มีอยู่ 5 ตัวที่ต้องจำคือ a e I o u ถ้าหน้าตัว y เป็น 5 ตัวนี้ให้เติม s ได้เลย เติม s ได้เลยนะฮะทุกคนไอแบบนี้ได้เลยเป็น buys แบบนี้ play หน้าตัว y a e I o u ใช่ไหม ใช่เติมอะไร เติม s ได้เลย say หน้าตัว y เป็น a e I o u ให้เติมอะไรได้เลย เติม s ได้เลยแบบนี้ pay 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 แปลว่าจ่าย หน้าตัว y เป็น a e I o u เติมอะไร s ได้เลยอีก stay stay หน้าตัว y เป็น a e i o u ก็เติม s แบบนี้ได้เลย คือหน้าตัว y เป็น a e i o u เติม s ได้เลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกกรณีหนึ่ง
Hi.
ต่อไปมาดูกรณีนี้นะคะทุกคน หน้าตัว y ไม่ใช่ a e i o u แล้ว เป็นพยัญชนะทั่วไป เราจะเติม s แบบนี้ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนตัว y ให้เป็นตัว i แล้วค่อยเติม es ซึ่งเราทำไว้ เราจะเติม es แบบนี้ ไม่ได้ เติม s แบบนี้ก็ไม่ได้ ต้องเปลี่ยน y เป็นอะไรก่อน ต้องเปลี่ยน y เป็นตัว i แล้วก็เติม es นะฮะสำหรับกรณีที่ลงท้ายด้วย y แล้วหน้า y มันไม่ใช่ a e i o u แต่มันเป็นพยัญชนะทั่วไปใช่ไหม เราก็เปลี่ยนตัว y เป็นเนี่ยทับได้เลยก็เป็น flies แบบนี้แล้วเนี่ย สื่อนี้มันดีมาก มันทำให้เข้าใจแล้วมันเปลี่ยนไปได้เลย flies แบบนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้เลยคำว่า cry ลงท้ายด้วยตัว y เปลี่ยน y เป็น i ก่อนใช่ไหม แล้วก็เติม es แบบนี้เป็น cries แบบนี้อุ้ยง่ายอ่ะ แล้วจำได้ด้วย อ่ะ study ลงท้ายด้วย y แต่หน้าตัว y ไม่ใช่ a o u เปลี่ยน y ไปเลยก่อน เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es โอ้ยง่ายเนาะคำว่า try y อีกแล้ว เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es คำว่า copy คัดลอก เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es copy
คือคำธรรมดาสามารถเติม s ลงท้ายคำได้เลย อันนี้ก็คือเติม s ธรรมดา อันนี้ก็เป็นคำทั่วไปธรรมดา เป็น verb ทั่วไปกริยาก็จะเติม s ได้เลย ทีนี้คำที่ไม่เหมือนกันก็จะถ้าลงท้ายด้วย s s o x c h s h ให้เติม es ลงที่ท้ายคำแบบนี้ หรือคำนี้ก็เราก็จะเติม es แบบนี้
ทุกคนเห็นไหมฮะว่าสื่อนี้เนี่ยมันใช้ง่ายมากๆเลย เราจะเติม s หรือ es ให้คำที่มันอยู่อย่างเงี้ยง่ายมากๆเลยนะฮะทุกคน อันนี้ก็คือสื่อที่สามารถทำเองแล้วก็เอาไปใช้ได้นะฮะทุกคน ถ้าใครไม่ใช้ขาตั้งแบบเนี้ยก็ลองทำแบบอื่นก็ได้
Hi.
อันนี้ก็เป็นสื่อทำมือนะฮะทุกคนลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปปรับเป็นวิชาอื่นดูก็ได้นะฮะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงในเรื่องของคำนามกันบ้างนะฮะทุกคน การเติม s และ es นะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นการทำสื่อการเติม s และ es ของ verb และคำหรือคำกริยานะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะทุกคนก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ก็ฝากกด subscribe ช่อง Tump CK ด้วยนะฮะถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าจะไม่พลาดคลิปในครั้งหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บาย